คือพออาจารย์โสรัจจ์พูดมาถึงจุดตรงนี้พอดีนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ประเด็นเรื่องเพศสภาพแล้วก็เพศวิถีพอดีเลยนะครับ เพราะประเด็นตรงนี้ก็เป็นประเด็นซึ่งเราก็มีผู้เชี่ยวชาญตรงนี้อยู่โดยตรงอยู่แล้วนะครับ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจเรสิงหโกวินนะครับ อาจารย์ก็อยู่ที่นิด้านะครับ แล้วก็หลายท่านก็ถ้าติดตามเรื่องพวกนี้อยู่ก็จะทราบว่าอาจารย์เองก็เป็นเบอร์ต้นๆในด้านนี้นะครับ แล้วก็ศึกษาวิจัยเรื่องนี้มายาวนานที่สุดคนหนึ่งนะครับของบ้านเรานะครับ ในโอกาสนี้ผม ขออนุญาตนะครับ ส่งไมค์ต่อไปที่อาจารย์จเรได้เลยนะครับ จากที่อาจารย์เตรียมมาก็ในช่วงแรกนะครับ ขอเชิญเลยครับ
ก็คือจากประเด็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับผมมองว่าข้อโต้แย้งหลักของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่า มันไม่ผิดประมวลกฎหมายแพ่งหนึ่งสี่สี่แปดใช่ไหมครับบอกว่าไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญที่ที่ระบุแค่ชายชายกับหญิงเท่านั้นนี่นะครับผมมองว่าคำอธิบายของศาลรัฐธรรมนูญเองมันมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความเข้าใจในเรื่องของเพศครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเพศในยุคปัจจุบันนะครับเราเข้าใจมากกว่าแค่เพศชีวภาพนะครับเรายังรวมถึงเพศสภาพ gender ใช่ไหมครับแล้วเรายังรวมถึงเพศวิถีหรือว่า sexuality ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้หมายความว่าคนหนึ่งเนี่ยเกิดมาเป็นเพศกำเนิดหรือเพศชีวภาพอะไรจะต้องมีเพศสภาพที่ตรงกับเพศกำเนิดหรือจำเป็นจะต้องมีความชอบเพศตรงข้ามเสมอไปใช่ไหมครับ องค์ประกอบทั้งสามอันนี้นะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องสอดคล้องกันก็ได้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าคำอธิบายของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่พยายามจะบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้มันเป็นการมองเรื่องของเพศที่ปนเปกันทั้งเพศกำเนิดเพศสภาพแล้วก็เพศวิถีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการจัดประเภทนะครับที่อยู่ในกรอบของคู่ตรงข้ามนะครับหรือว่าเพศสภาพแบบคู่ตรงข้ามที่เราเรียกกันว่า gender binary นะครับนอกจากนั้นแล้วเวลาอธิบายว่าครอบครัวเนี่ย ประกอบด้วยใครบ้างมี นอกจากพ่อแม่ลูกแล้วนะครับและยังประกอบด้วย ญาติโกโหติกาทั้งหลายนะครับทำให้ ครอบครัวของ แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยไม่สามารถมีความละเอียดละอ่อนได้เท่ากับครอบครัวของคนรักต่างเพศเนี่ยก็เป็นการมองคำว่าครอบครัวโดยอาศัยบรรทัดฐานที่เราเรียกกันว่าบรรทัดฐานรักต่างเพศนะครับหรือว่า heteronormativity นะครับซึ่งการมองแบบนี้ทั้ง gender binary และ heteronormativity เนี่ยครับเป็นการมองว่าจริงๆแล้วคนเราจับคู่กันหรือคนเรามีความสัมพันธ์กันนะครับเป็นเพราะเราต้องการผลิตลูกเท่านั้นซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะคับแคบแล้วก็อยู่ในกรอบที่เราเรียกกันว่า reproductive framework นะครับซึ่ง มุมมองแบบนี้เองนะครับจริงๆอาจารย์โสรัจจ์ก็ได้อธิบายมาแล้วแต่พออาจารย์โสรัจจ์พูดขึ้นมาทำให้ผมนึกถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย มุมมองแบบนี้ถ้าเรายังเชื่อว่ายังเป็นอยู่ว่าแต่งงานแล้วต้องมีลูกเนี่ยนะมันเป็นมุมมองของคนอีลีทเลยอะของพวกชนชั้นนำอะครับที่ว่าแต่งงานแล้วต้องมีลูกสืบสกุลอะเพราะจริงๆแล้วคนทั่วไปอะบางครั้งแต่งงานเราไม่จำเป็นจะต้องมีลูกนะครับตอนผมเรียนอยู่ม หนึ่งผมยังจำได้เลยมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่สอนผมตอนโรงเรียนมัธยมนะอาจารย์พูดให้พวกเราฟังว่าอาจารย์แต่งงานแต่อาจารย์ไม่ต้องการจะมีลูก และสามีของอาจารย์และอาจารย์ก็ไม่คิดที่จะมีลูกเพราะไม่อยากนำเด็กเข้ามาต้อง อยู่ในโลกที่โหดร้ายอันนั้นก็เป็นเหตุผลของอาจารย์เนี่ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราจะเห็นได้นะครับว่ามุมมองที่เขาอ้างบอกว่าคนเรา ชายหญิงแต่งงานกันเพื่อต้องการจะดำรงเผ่าพันธุ์เนี่ยมันเป็นความต้องการทางธรรมชาตินี่นะครับมันเป็นเอ่อมันเป็นเหตุผลที่ มันไม่ได้ใช้ได้จริงในทุกกรณีนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมันก็ยังทำให้เกิดการเลือกปฏิบัติเพราะว่าการที่ไประบุว่าคนรักเพศเดียวกันไม่สามารถสร้างครอบครัวที่มีความอบอุ่นได้หรือไม่สามารถมีครอบครัวที่ละเอียดอ่อนได้เหมือนกับคนรักต่างเพศเนี่ย มันเป็นการยิ่งสร้างเขาเรียกว่าภาพจำแบบเหมารวมนะครับหรือว่า stereotype นั่นเองยิ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ามายาคตินะครับหรือว่าภาพจำเชิงลบเกี่ยวกับคนรักเพศเดียวกันซึ่งจริงในยุคปัจจุบันมันไม่น่าผมก็ไม่น่าผมก็ไม่อยากเชื่อว่าจะยังคงมีอยู่เพราะตอนนี้เนี่ยเราก็ทราบกันดีนะครับวงการบันเทิงไทยเราเนี่ยส่งออกละครวายซีรีส์วายภาพยนตร์เอ่อยาโยยหรือว่า บี แอล Series เนี่ยไปทั่วโลกก็ได้รับความนิยมมากจนเขาถึงขนาดมีความเข้าใจที่ผิดพลาดว่าเราคือเกย์พาราไดซ์ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วเราจะเห็นได้นะครับว่าการที่เรามองว่าคนรักเพศเดียวกันไม่สามารถมีครอบครัวที่อบอุ่นไม่สามารถมีครอบครัวที่ละเอียดอ่อนได้นั้นน่ะ มันมันควรจะจบไปตั้งนานแล้วมันควรจะจบไปตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าดูจากมาตรฐานในวงการบันเทิงที่พัฒนาต่อมาเรื่อยตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด มีภาพยนตร์เรื่องรักแห่งสยามแล้วก็ต่อมาเรื่อยๆนะครับที่ มีการนำเสนอว่าจริงๆแล้วคนรักเพศเดียวกันก็สามารถสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและสร้างครอบครัวที่เป็นที่มีความสุขแล้วก็ยังได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างได้อันนี้มันเริ่มจริงๆก็คือตั้งแต่อาจจะไม่ สองพันเจ็ด แต่แน่นอนหลังจากนั้นนะก็มีให้เห็นเรื่อยๆซึ่ง จากผลสำรวจนะครับของนิด้าโพลก็เช่นกันนะแต่ว่าไม่ไม่ใช่ล่าสุดเรื่องหนังโป๊นะครับเรื่องเรื่องการยอมรับคนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยนะครับนิด้าโพลก็พบนะครับว่าคนส่วนใหญ่ก็พร้อมและยินยอมที่จะให้ คนรักเพศเดียวกันนะครับสามารถสร้างการสมได้ได้มีส่วนในการสร้างครอบครัวได้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดูตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาตินะครับแล้วก็รวมถึง หลักการที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นยอกยาการ์ตานะครับ หรือว่ากติกาสากลว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองนะครับ ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ที่สำคัญให้รัฐสมาชิกเนี่ยได้สามารถเอาไปปฏิบัตินะครับ ก็ได้ย้ำเลยนะครับว่าสิทธิการสร้างครอบครัวคือสิทธิมนุษยชนนะครับ ฉะนั้นผมมองว่าการที่เราไปสร้างฉะนั้นผมมองนะครับว่าการที่ คำอธิบายคำพิพากษาคำวินิจฉัยอันนี้นะครับ ไปตัดสินนะครับว่า คนรักเพศเดียวกันจะต้องสร้างครอบครัว เพราะหวังสวัสดิการบ้างล่ะนะครับ หรือว่าไม่สามารถทำให้เกิดความอบอุ่นได้ มันไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างเพียงพอที่จะสนับสนุนทฤษฎีอันนี้ จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่ assumption หรือมันเป็นข้อสันนิษฐานที่แฝงไปด้วยอคติทางสังคมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่บอกว่าชายและหญิงเป็นคู่แท้ธรรมชาตินั่นน่ะ นั่นคือเป็นการทำความเข้าใจมนุษย์ในรูปแบบที่เราเรียกกันว่าสารัตถนิยมนะครับ หรือว่า essentialism คือมองว่ามันเป็นของตาย มันเป็นของที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ทั้งที่จริงแล้วเอาง่ายๆเลย แค่ category ของความเป็นของของมนุษย์เพศชาย มนุษย์เพศหญิงที่เราบอกว่าจะต้องดูโครโมโซมเพศ เอ็กซ์ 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 วาย ใช่ไหมครับ พี่หญิงคือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ผู้ชายคือ เอ็กซ์ วาย ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเราก็พบว่าในปัจจุบันนะความที่เทคโนโลยีมันก้าวหน้ามากขึ้น เราพบว่ามีคนที่เป็น triple X เราพบว่าคนที่เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย อ่ะ แล้วเป็นเพราะการจัด เพศ แบบ gender binary ที่มันคับแคบอย่างเงี้ย มันทำให้แล้วเราเอาคนที่เป็น X triple X เอาคนที่เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย ไปไว้ตรงไหนนะครับ หรือการที่บอกว่า เอ่อ เพราะ คนรักเพศเดียวกันเนี่ยมีความแตกต่างจากคนรักต่างเพศ ดังนั้นกฎหมายเนี่ยจึงควรที่จะ เอ่อเป็นกฎหมายต่างหากใช่ไหมครับ การทำอย่างนั้นน่ะมันเป็นการพิสูจน์ชัดเจนเลยครับว่าคนรักเพศเดียวกันเนี่ยเป็นคนชั้นสอง ไม่เหมาะสมที่จะใช้กฎหมายตัวเดียวกันกับคนที่เป็นคนรักต่างเพศ เพราะจริงๆแล้วก็เหมือนกับของฝรั่งเศสนะครับที่แก้ใช่ไหมครับในประมวลกฎหมายแพ่งนะครับที่เปลี่ยนจากชายและหญิงเป็นบุคคลนะครับ เพราะจริงๆเนี่ยผมก็พูดมาหลายเวทีเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้เคยมีคนถามนะครับว่าอย่างเช่นมีคนถามเอ้ยเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าแล้วผมจะตอบเขายังไง ผมบอกว่าผมก็บอกไปเลยว่าเป็นคน เพราะจริงๆแล้วเป็นคนนะคุณไม่จำเป็นต้องแยกว่าคุณเป็นผู้ชายหรือคุณเป็นผู้หญิงอะแต่ถ้าคุณถ้าเกิดว่ากฎหมายเรามองว่าคนเท่ากันนะครับ คือมองว่าคนเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามภายใต้กฎหมายจะต้องรับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ฉะนั้นสิทธิ์ในการสมรสหรือสิทธิ์ในการสร้างครอบครัว จึงเป็นสิทธิ์ที่ทุกคนควรจะต้องได้รับอย่างเสมอภาคกัน คนรักเพศเดียวกันหลายคนนะครับ มีความอย่างเช่นอย่างเช่นคู่ที่ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับก็มีความสัมพันธ์กันมาเป็นสิบปีมากกว่าสิบปีเพื่อนผมหลายคู่ก็อยู่กันมายี่สิบปีนะครับฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็เสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับฉะนั้นทำไมเขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเคลมสวัสดิการที่คู่รักต่างเพศได้บ้างล่ะครับ มันก็เหมือนกับในกรณีที่คู่รักเพศเดียวกันบางคนนะครับสามารถใช้สิทธิ์ลาคลอดสามารถบอกเพื่อนร่วมงานได้ว่าเออวันนี้ฉันขอกลับบ้านเร็วนะขอไปรับลูกนะครับทำไมคนรักต่างเพศคู่รักโทษคู่รักเพศเดียวกันจะไม่สามารถขอใช้สิทธิ์อันนั้นได้บ้างล่ะครับนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับจริงๆมันมีประเด็นเยอะแยะมากมายนะครับคิดว่าผมพูด คนเดียวก็คงไม่หมดนะครับหรือว่าอาจจะมีบางประเด็นที่ผมหลงลืมนะครับแล้วก็อ๋อมีประเด็นที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยนิยามของคำว่าครอบครัวจริงๆคือผมพยายามใช้มุมมองของ queer theory นะครับในการอธิบายเรื่องพวกนี้เพราะเขาจะเน้นเรื่องของการวิพากษ์ gender binary แล้วก็ heteronorm นะครับแต่อีกประเด็นนึงก็คือจริงๆแล้วครอบครัวคนรักเพศเดียวกันไม่ได้จำกัดแค่ครอบครัวทางสายเลือดนะครับครอบครัวของคนรักเพศเดียวกันยังเป็นครอบครัวที่เขาเรียกว่า family of choice ด้วยนะครับคือความผูกพันมันเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นนะครับที่ เข้ามาอยู่ในวงจรของเราหรือเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องดูแลเฉพาะคนที่มีสืบสันดานจากเรานะครับเพราะจริงๆแล้วผมก็มองว่า คนที่เป็นครอบครัวคนรักเพศเดียวกันบางคู่ที่ผมรู้จักนะครับ พ่อแม่ที่มีลูกบังเอิญลูกเป็นออทิสติกแล้วพ่อแม่ยังไม่พร้อมพอมีลูกตอนเล็กเขายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือรับเด็กคนนั้นมาอุปการะทั้งจริงๆแล้วเขาไม่จำเป็นจะต้องทำก็ได้แต่นั้นก็แสดงเห็นว่าจริงๆแล้วความละเอียดละอ่อนหรืออะไรทั้งหลายที่เขาบอกว่ามันไม่เป็นธรรมชาติกับคนรักเพศเดียวกันอ่ะมันเป็นการโกหกทั้งสิ้นนะครับ ตอนที่ผมอยู่อังกฤษผมจำได้ว่ามีสารคดีหนึ่งนะเขาวิพากษ์เรื่องความเป็นธรรมชาติเพราะว่าฝรั่งเนี่ยนะครับเขาก็จะมีความเชื่อเรื่อง gender binary heteronorm เหล่านี้ครับที่เขามองว่าคนรักเพศเดียวกันไม่เป็นธรรมชาติเขาบอกว่าคนรักเพศเดียวกันเนี่ยมันเป็นไลฟ์สไตล์ แล้วบอกว่าคนรักเพศเดียวกันเนี่ยนะครับ กำลังคอร์รัปนะครับบ่อนทำลายศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับแล้วเขาแล้วเขาก็เลยกลุ่มคนที่เขารณรงค์เขาก็เลยลองบอกว่าถ้าคุณลองดูตัวอย่างนี้สิทำไมในธรรมชาตินะครับ ในธรรมชาตินะครับมีปลาโลมาเลสเบี้ยน ทำไมมีสิงโตเกย์นะครับแล้วสัตว์ที่รักเพศเดียวกันในธรรมชาติปกติเรามักจะมองว่าต้องทำเพื่อการสืบพันธุ์ใช่ไหมครับเป็นสัญชาตญาณสำคัญของสัตว์แต่ทำไมสัตว์เหล่านั้นถึงมีการจับคู่เพศเดียวกันฉะนั้นถ้าจะบอกว่าจริงๆแล้วความรักเพศเดียวกันก็เป็นหนึ่งในความหลากหลายเหมือนกับที่อาจารย์โสรัจพูดนะครับมีอยู่แล้วในธรรมชาติเพียงแต่ว่านิยามว่าอะไรคือธรรมชาติเราหลงลืมมันไปเพราะจริงๆแล้วเราอยู่เป็นสังคมเราให้ความสำคัญกับพฤติกรรมบางอย่างว่าดีว่าถูกต้องว่าเป็นธรรมชาติเราทำมันทุกวันจนกระทั่งเรามองว่ามันคือ จากความเคยชินเรามองว่ามันเป็นบรรทัดฐาน และจากบรรทัดฐานเราจึงมองว่ามันเป็นธรรมชาติหรือที่เรียกกันว่า naturalization นั่นเองนะครับ ฉะนั้นความเป็นเพศที่แบ่งออกเป็นสองเพศ หรือที่เรามองว่าความรักต่างเพศคือสิ่งที่สูงที่สุดถูกที่สุด มันก็คือการ naturalization หรือการถูกทำให้เป็นธรรมชาตินั่นเองครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ